เอาแล้วครับเอาแล้วทุกคนดูภาพนี้ดีๆนะครับนี่แอดมินจะให้ทุกท่านดูย้อนหลังประมาณสักสองชั่วโมงที่แล้วทุกท่านสังเกตจุดนี้ดีๆนะครับนี่ภาคอีสานตอนกลางนะครับภาคอีสานตอนกลางรวมถึงภาคเหนือด้วยนะครับภาคเหนือแล้วทีนี้เนี่ยนะครับสังเกตดูนะครับว่ามันมีการก่อตัวแบบไหนในช่วงประมาณสักสองชั่วโมงที่แล้วเนี่ยนะครับยังไม่มีอะไรเลยนะหนึ่งชั่วโมงที่แล้วเนี่ยครับเริ่มหนาขึ้นหนาขึ้นโอ้โหจนตอนนี้ล่าสุดนะครับนี่เลยครับเห็นภาพชัดเจนนะครับว่าภาคอีสานเนี่ยนะครับไล่ตั้งแต่ขอนแก่นเลยนะครับขอนแก่นชัยภูมิตอนนี้นะครับขอนแก่นเองเนี่ยนะครับหนามากๆเลยเมฆตอนนี้ถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้ตกหนักแต่ว่าแนวโน้มเมื่อกี้นะครับแนวโน้มเมื่อกี้มันเพิ่มขึ้นมาภายในหนึ่งชั่วโมงเลยนะครับชัยภูมิก็ด้วยนะครับร้อยเอ็ดก็เริ่มจะมีแล้วนะครับกาฬสินธุ์ก็มีบ้างแล้วถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเพราะว่าถ้ามาดูทางภาคกลางเนี่ยนะครับภาคกลางนครสวรรค์เพิ่งตกแล้วก็เริ่มซาไปเมื่อกี้เนาะภาคกลางก็นครสวรรค์อุทัยธานีนะครับแถวนี้ข้ามมาทางเพชรบูรณ์เองก็มีนะครับพิจิตรก็มีพิษณุโลกก็เตรียมรับนะครับอีกสักพักก็จะไปถึงแล้วอันนี้คือทางภาคกลางกับภาคอีสานที่น่าติดตามกันมากๆเนาะเพราะว่าจู่ๆมันก็ขึ้นมานะครับจู่ๆก็ขึ้นมาซะงั้นจากเดิมที่ไม่มีอะไรเลยนะครับหนึ่งชั่วโมงที่แล้วเนี่ยนะครับไม่มีเลยนะครับตอนนี้เมฆหนามากๆแล้วก็มีฝนโปรยปลายบางจังหวัดแล้วนะครับเออไม่ใช่สิบางหมู่บ้านแล้วเนาะเนี่ยนะครับขอนแก่นตัวเมืองเองก็มีโปรยปลายนิดๆแล้วนะครับตอนนี้นิดๆโปรยปลายหน่อยๆแล้วคาดว่าถ้ามันก่อตัวมาอย่างชัดเจนขนาดนี้แล้วนะครับต้องตกแน่ๆนะครับนี่เลยนะครับขอนแก่นเนาะขอนแก่นชัยภูมิร้อยเอ็ดนะครับเตรียมรับกันได้เลยแล้วถ้าเกิดว่ามันขยายตัวได้มากพอสมควรนะครับอาจจะมาถึงทางยโสธรด้วยนะครับยโสธรอำนาจเจริญเนาะเพราะว่าตอนนี้เองนะครับมุกดาหารก็มีโปรยปลายเล็กๆน้อยๆนะครับแถวๆชานุมานก็มีอยู่บ้างอุบลราชธานีก็หลายจุดเลยนะครับโดยเฉพาะทางอุบลเองนะครับแอดมินก็กำลังลุ้นอยู่นะครับเพราะว่าทางอุบลเนี่ยนะครับถ้ามาดูทางประเทศเพื่อนบ้านเนาะตกหนักเลยนะครับแถวนี้เนี่ยนะครับตกหนักมากๆแอดมินไม่แน่ใจว่ามันจะเคลื่อนตัวมาทางอุบลได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ที่แน่ๆตอนนี้อุบลตอนบนนะครับแถวๆบริเวณนี้เนี่ยนะครับก็คือมีตกบ้างแล้วนะครับแถวศรีเมืองใหม่เนาะของอุบลราชธานีพิบูลมังสาหารก็มีอยู่บ้างนะครับแถวนี้ก็เริ่มตกเล็กๆน้อยๆนะครับโปรยปลายแล้วซึ่งเทียบแนวโน้มแล้วนะครับก็คือมันเห็นชัดเจนแอดมินก็เลยตื่นเต้นไปด้วยนะครับจู่ๆมันก็ขึ้นมาสักครับภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับจากเดิมที่ไม่มีอะไรตอนนี้ก็มีมาแล้วนะครับก้อนเมฆอย่างหนาแล้วก็เริ่มจะโปรยปลายแล้วทางภาคเหนือก็เหมือนกันนะครับภาคเหนือเหมือนกันตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าดูย้อนหลังเมื่อสองชั่วโมงที่แล้วมันจะมีตกอยู่แค่ทางลำปางนะครับก็คือเนี่ยนะครับลำปางมีตกนิดนึงนะครับจังหวัดแพร่ก็มีอยู่บ้างนะครับเชียงใหม่ก็มีอยู่เล็กน้อยแต่ว่าเมื่อมาดูหนึ่งชั่วโมงล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทุกท่านเห็นภาพไหมตอนนี้คือภาพล่าสุดตอนนี้เนี่ยนะครับมันเห็นภาพชัดเจนเลยครับว่าก้อนเมฆนั้นมันขยายตัวใหญ่ขึ้นมากๆเลยนะครับมีโอกาสสูงที่ค่ำคืนนี้นะครับกลางดึกค่ำคืนนี้จังหวัดแพร่นะครับอุตรดิตถ์ลำปางอาจจะตกหนักมากขึ้นเชียงใหม่เองตอนนี้ก็กำลังเพิ่มขึ้นเลยนะครับเชียงใหม่กำลังตกมากขึ้นและอาจจะขึ้นไปถึงทางพะเยาด้วยนะครับพะเยาก็เตรียมรับกันได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ดูแล้วมันน่าจะขยายตัวใหญ่ขึ้นได้อย่างแน่นอนแล้วถ้าให้มาเจาะลึกกันจริงๆเนี่ยนะครับถ้ามาดูทางภาคเหนือเนาะทางเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่กำลังตกที่แม่วางนะครับอำเภอแม่วางอำเภอหางดง แล้วก็จะขยายตัวมาที่อำเภอเมืองนะครับเตรียมรับกันได้ส่วนลำพูนกำลังตกที่อำเภอเมืองอยู่แล้วนะครับหลายตำบลของอำเภอเมืองกำลังตกเดี๋ยวสักพักก็จะขยายตัวใหญ่ขึ้นนะครับมาทางลำปางอำเภอเมืองอำเภอห้างฉัตรนะครับแล้วก็อำเภอเสริมงามแถวนี้เนี่ยนะครับเตรียมรับกันได้เลยส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับที่กำลังตกอยู่เลยนะครับที่จังหวัดแพร่ก็คือทางอำเภอลองเนาะอำเภอลองจังหวัดแพร่หลายตำบลเลยนะครับจะขยายตัวมาทางอำเภอเมืองด้วยนะครับอำเภอเมืองแพร่อำเภอร้อยกวางอำเภอสองเนี่ยนะครับเตรียมรับกันได้แอดมินคิดว่าไปถึงแน่ๆนะครับไปโดนแน่นอนนะครับเพราะว่าตามเรดาร์เมื่อกี้นะครับมันขยายตัวอย่างชัดเจนกันเลยทีเดียวส่วนทางภาคอีสานเนี่ยนะครับตอนนี้หนักสุดก็จะเป็นที่บึงโขงหลงนะครับจังหวัดบึงกาฬกำลังหนักสุดกันเลยทีเดียวกลายเป็นพื้นที่สีแดงไปแล้วเนาะแล้วก็ทางนาทมนะครับนครพนมนะครับนครพนมอำเภอบ้านแพงก็ด้วยนะครับอันนี้ก็กลายเป็นพื้นที่สีแดงไปเหมือนกันนะครับส่วนทางนาว่านครพนมนะครับกำลังตกหลายหมู่บ้านแล้วนะครับนาว่าศรีสงครามนะครับแล้วก็ท่าอุเทนตอนนี้ก็ท่าอุเทนเองบางหมู่บ้านเป็นพื้นที่สีแดงไปแล้วนะครับข้ามมาที่สกลนครนะครับอากาศอำนวยกำลังตกเยอะกันเลยนะครับโปรยปลายหลายหมู่บ้านพนานิคมก็ด้วยนะครับแล้วก็ทางกุสุมานนะครับกุสุมานอำเภอเมืองแถวนี้ก็โปรยปลายกันบ้างแล้วนครพนมแถวนาแกนะครับเรนูนครธาตุพนมนะครับปลาปากแล้วก็วังยางก็มีโปรยปลายกันเยอะแล้วนะครับอีกสักพักอาจจะใหญ่ขึ้นได้นะครับเพราะว่าถ้าดูแล้วเนี่ยนะครับตอนนี้แถวประเทศเพื่อนบ้านตกกันเยอะเลยทีเดียวนะครับนี่ตกกันเยอะนะครับถือว่าเยอะมากๆดังนั้นมีลุ้นกันมากๆนะครับว่าอาจจะครอบคลุมทั้งจังหวัดเลยก็ได้นะครับในช่วงกลางดึกเนาะช่วงกลางดึกของค่ำคืนนี้น่าจะได้ทั้งจังหวัดนครพนมคาดว่าน่าจะเกินครึ่งจังหวัดแน่นอนนะครับสกลนครก็ไม่ต่ำกว่า สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทางอุดรธานีนะครับอุดรธานีคาดว่าน่าจะมาแถวบ้านดุงนะครับบ้านดุงอำเภอสร้างคอมอำเภอเพนแถวนี้อาจจะได้อยู่นะครับทุ่งฝนหนองหานนะครับแถวนี้มีอยู่เล็กน้อยนะครับหลายหมู่บ้านคาดว่าน่าจะไปถึงแต่ว่าจะไม่โดนแบบปูพรมนะครับคิดว่าไม่น่าจะปูพรมนะครับส่วนทางบึงกาฬนะครับบึงกาฬที่หนักสุดจะเป็นที่บึงโขงหลงเนาะอาจจะมาถึงทางบุ้งคล้านะครับเซกาอาจจะมีอยู่บ้างศรีวิไลอาจจะมีบ้างนะครับพรเจริญแล้วก็อำเภอเมืองอำเภอโซ่พิสัยอำเภอรัตนวาปีแถวนี้เนี่ยนะครับอาจจะโดนบางหมู่บ้านด้วยนั่นเองครับส่วนทางมุกดาหารที่กำลังตกก็จะเป็นอำเภอเมืองนะครับโปรยปลายนิคมคำสร้อยบางหมู่บ้านแล้วนะครับดอนตาลบางหมู่บ้านอำนาจเจริญก็จะเป็นชานุมานนะครับบางหมู่บ้านเลยนะครับนี่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของอำเภอชานุมานไปแล้วนะครับส่วนทางอุบลนะครับที่ตกก็คือทางโพไซนะครับโพไซตะการพืชผลรวมถึงสีเมืองใหม่แล้วก็โขงเจียมนะครับที่กำลังตกเนาะส่วนสิรินธรตกแค่แถวแถวตอนบนนะครับตอนบนเล็กน้อยไม่แน่ใจว่าจะมาถึงมากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับอุบลราชธานีแต่ที่แอดมินกำลังลุ้นนะครับก็คือบริเวณนี้นะครับนี่บริเวณนี้ที่แอดมินให้ดูว่าเป็นบริเวณกลางนะครับตอนกลางของภาคอีสานก็คือมันกำลังก่อตัวนะครับที่ ขอนแก่นนะครับขอนแก่นกำลังก่อตัวแล้วก็มีโปรยปลายที่อำเภอน้ำพองไปแล้วนะครับตอนนี้อำเภอน้ำพองกำลังโปรยปลายอำเภอเมืองก็โปรยปลายบางหมู่บ้านไปแล้วทีนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ามันขยายตัวแล้วก็ตกหนักได้จริงๆตามที่แอดมินคาดการณ์เนาะถ้าตกเนี่ยนะครับจะอยู่เล็กน้อยถึงปานกลางนะครับก็คือที่อำเภอเมืองขอนแก่นอำเภอน้ำพองนะครับอำเภอกระนวนจะลงมาที่เชียงยืนของสารคามกันด้วยนะครับส่วนขอนแก่นถ้าเป็นไปตามคาดเนาะแอดมินคิดว่ามันน่าจะมาถึงบ้านแฮดนะครับบ้านแฮดมัญจาคีรีนะครับแล้วก็โคกโพชัยบุชนบทแล้วก็บ้านไผ่อาจจะโดนหลายหมู่บ้านกันเลยทีเดียวส่วนทางหนองสองห้องอาจจะโดนเล็กน้อยนะครับอำเภอพลแล้วก็อำเภอแวงน้อยของขอนแก่นอาจจะมีแค่เล็กน้อยเท่านั้นส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่ตอนกลางนะครับตอนนี้จะอยู่ที่ตอนกลางกันมากกว่าแล้วทางสารคามก็จะเป็นอำเภอเชียงยืนอำเภอโกสุมพิสัยอำเภอกันทรวิชัยอำเภอเมืองนะครับอำเภอกุดรังอำเภอบรบือกลางดึกน่าจะมาถึงได้นะครับน่าจะมาถึงได้ถ้ามันขยายตัวตามที่เห็นเมื่อกี้นะครับที่เห็นเมื่อกี้ที่ดูจากวินดี้นะครับทุกท่านลองดูตรงนี้ได้เนี่ยนะครับก็คือมันขยายตัวอย่างชัดเจนนะครับจากเดิมเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วเนี่ยนะครับประมาณนี้สองชั่วโมงที่แล้วมาจนถึงล่าสุดก็คือนี่เลยครับมันขยายตัวใหญ่ขึ้นอย่างมากนะครับอย่างชัดเจนอ๋ออันนี้เป็นภาคเหนือนะครับขออภัยโอ้โหพาดูแบบมั่วไปแล้วนะครับตอนนี้ขออภัยนะครับหลอนๆไปนิดนึงนี่เลยนะครับภาคอีสานจะอยู่จุดนี้นะครับนี่ขยายตัวอย่างชัดเจนแล้วนะครับเตรียมลุ้นกันนะครับค่ำคืนนี้น่าจะได้หลายอำเภอกันเลยทีเดียวเนาะส่วนสารคามถ้าจะลุ้นนะครับก็อาจจะมาถึงแถวบรบือนะครับกุดรังแล้วก็ทางนาเชือกเนี่ยก็อาจจะมีอยู่บ้างเหมือนกันนะครับวาปีปทุมอาจจะโดนอยู่บ้างส่วนทางพยัคฆภูมิพิสัยอาจจะน้อยหน่อยนะครับบุรีรัมย์ก็อาจจะน้อยหน่อยทางพุทธไทยสงฆ์ถ้าจะมาก็มาแบบเล็กๆน้อยๆนะครับร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดถ้าจะลุ้นนะครับก็คงจะเป็นแถวอำเภอเมืองนะครับอำเภอจังหารแล้วก็อำเภอศรีสมเด็จนะครับแถวนี้อาจจะพอลุ้นอยู่บ้างส่วนทางกาฬสินธุ์เนี่ยนะครับพอลุ้นกันเลยทีเดียวนะครับหนองกรุงศรีนะครับกาฬสินธุ์หนองกรุงศรีแล้วก็ห้วยเม็กนะครับอำเภอยางตลาดด้วยนะครับอาจจะได้ลุ้นนะครับค่ำคืนนี้อาจจะมาถึงแล้วอุดรธานีนะครับถ้าจะถึงก็คงจะเป็นโนนสะอาดนะครับโนนสะอาดแล้วก็กุมภาวาปีศรีธาตุนะครับรวมถึงวังสามหมอนะครับอันนี้อาจจะโดนเล็กๆน้อยๆได้นะครับส่วนหนองบัวลำพูก็จะเป็นทางโนนสังนะครับศรีบุญเรืองแล้วก็อำเภอเมืองก็จะมีอยู่บ้างบางบางหมู่บ้านนะครับหนองวัวซอของอุดรธานีนะครับหนองแสงแล้วก็ทางโนนสะอาดอุดรธานีแถวนี้นะครับศรีธาตุอาจจะพอได้ลุ้นนะครับวังสามหมออาจจะพอได้ลุ้นอันนี้มาลุ้นกันต่อเนาะไม่กล้าการันตีว่าจะมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าดูแค่แนวโน้มเห็นแล้วมันน่าตื่นเต้นนะครับก็เลยเอามาอธิบายให้ทุกท่านได้รับชมกันตามนี้นั่นเองครับ